สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอ คำตอบของ ระบบสมการนะคะ โดยมาเฉลยแบบฝึกหัด 1.2 ข้อที่ 3 กันต่อนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับ แบบฝึกหัด 1.2 ข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเน้นไปที่การเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์จากโจทย์ ที่เขากำหนดความสัมพันธ์มาให้นะคะ แล้วก็หาคำตอบโดยวิธีการ ลองแทนค่าตัวแปรนะคะสำหรับ การเขียนสมการนะคะ มีวิธีการเขียน อยู่หลักๆอยู่2ตัวก็คือ ดูในโจทย์นั้นนะคะว่าโจทย์มีตัวแปรแล้วหรือยังนะคะ ถ้ามีตัวแปรแล้วก็ดูความสัมพันธ์แล้วก็เขียนสมการเลย นะคะ แต่ถ้าโจทย์ไม่มีตัวแปรนะคะ ขั้นแรกก็จะต้องมาเพิ่มขั้นตอนก็คือการกำหนด ว่าตัวแปรอะไรนะคะ แทนสิ่งที่โจทย์เขาให้หา จากนั้น นะคะ ก็เขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ตามข้อมูลโจทย์นะคะ และ ลองแทนค่าตัวแปรเพื่อที่จะหาคำตอบจากโจทย์นั้นนะคะ อย่างเช่นข้อที่1ของแบบฝึกหัด 1.2 นะคะ x ลบด้วย 11 เท่ากับลบ5นะคะ ตัวนี้มี สมการ แสดงความเท่ากันของเขาจะเขียนยังไงนะคะ ตรงนี้มีตัวแปรหรือยังคะ มีแล้วตัวแปรของเขาคือ x นะคะ ดังนั้นเราก็ดูความสัมพันธ์เลย โจทย์บอกว่า x ลบด้วย 11 ตรงตัวเลย เท่ากับลบ5นะคะ เราก็เขียนสมการแทนก็คือ x ลบด้วยก็ลบ 11 นะคะ เท่ากับลบ5นะคะ ต่อไป x จะเป็นอะไรถึงจะมี คำตอบนะคะ เมื่อลบ 11 แล้วเหลือลบ5แสดงว่า x ของเราจะต้องมีค่า นะคะ น้อยกว่า 11 นะคะ แล้วก็น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่ 5 จึงจะลบ 11 แล้วได้ 5 ดังนั้น x ของเราคือเลขอะไรคะ น่าจะเป็นเลข 6 ใช่ไหมคะ ทีนี้มาลองแทนค่าดูว่าจริงหรือเปล่า 6 ลบ 11 เท่ากับลบ 5 จริงไหมนะคะ 6 ลบ 11 นะคะ มีอยู่ 6 เอาออก 11 ก็ได้ลบ 5 จริงๆนะคะ ดังนั้น เมื่อแทนค่าแล้วเป็นสมการที่เป็นจริง แสดงว่าคำตอบของเราคืออะไรคะ คือ 6 นั่นเองนะคะ ต่อไปไปที่ข้อที่2นะคะ จำนวนซึ่งน้อยกว่า x อยู่6คือ15มีตัวแปรหรือยังคะ มีแล้วตัวแปรของเราก็คือ x นะคะจำนวนนั้นน้อยกว่า x อยู่6คือ15แสดงว่า x ของเราเนี่ยต้องมากกว่า15แน่นอนนะคะความสัมพันธ์จะเขียนยังไงดีนะ จำนวนหนึ่ง น้อยกว่า x อยู่16นะคะแสดงว่า x ของเรา นะคะ จะต้อง มีค่า เท่ากับ6บวก15แบบนี้ก็ได้นะคะถามว่าไม่เขียนแบบนี้เขียนแบบอื่นได้ไหมนะคะ x ของเราเยอะกว่า6อยู่15ดังนั้นก็เขียนว่า x ลบ6เท่ากับ15ได้ไหมได้นะคะต่อไปหรือจะเอา x ลบ15เท่ากับ6ได้ไหมคะ ได้นะคะดังนั้นเวลาเราเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์นะคะในสมการเดียวกันเราสามารถเขียนได้หลายรูปแบบนะคะแต่ความสัมพันธ์เมื่อ เรา ใช้สมบัติการเท่ากันหรือเราย้ายข้างกลับไปกลับมาแล้วยังคงเป็นความสัมพันธ์เดียวกันอยู่นะคะอย่างข้อนี้นักเรียนจะเลือกแบบที่1ก็ได้แบบที่2ก็ได้หรือแบบที่3ก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณครูจะเลือก แบบ ที่3เลยเพราะเจอคำตอบเลยใช่ไหมคะ x เท่ากับ6บวก15 6บวก15ได้เท่าไหร่ลูก ได้21นะคะลองแทน21ดูซิว่าจริงไหม แทนในสมการที่3นะคะ21เท่ากับ6บวก15จริงไหมคะ จริงนะคะดังนั้น คำตอบของสมการตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็น21นั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อที่3จำนวนซึ่งมากกว่า x อยู่3คือ16แสดงว่าคำตอบของเขาเนี่ยจะต้องน้อยกว่า16แน่นอนนะคะจำนวนซึ่งมากกว่า x อยู่3แสดงว่า x นะคะบวกไปอีก3จะเท่ากับ16นะคะเขียนแบบนี้ก็ได้ถามว่าไม่ใช่แบบนี้เขียนแบบอื่นได้ไหม x นะคะ อะไรได้อีก เท่ากับ16ลบ3ได้ไหมคะ ได้ นอกจากตัวนี้เขียนได้เป็นอะไรได้อีกคะ 16เยอะกว่า x เอา16ลบ x เท่ากับ3ได้ไหมคะ ได้นะคะไม่ว่าจะเขียนแบบที่1แบบที่2หรือแบบที่3ก็ถูกเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้คุณครูขออนุญาตยึดแบบที่3เพื่อที่จะไปลองแทนค่าตัวแปรนะคะ x บวกอีก3จะได้16แสดงว่า x ของเราน่าจะเป็นเท่าไหร่ลูก13ใช่ไหมคะลองแทนดูสิแทนในสมการที่3นะคะ13บวก3เท่ากับ16จริงไหมคะ จริงนะคะ เมื่อเขาเป็นจริงคำตอบของ สมการนี้ก็คือ เท่าไหร่คะ13นั่นเอง ต่อไปข้อที่4นะคะ3เท่าของ y เท่ากับลบ9 3เท่าของ นะคะของก็คือเครื่องหมายคูณนะคะ3เท่านะคะของ y จะเขียนว่า 3y เลยก็ได้นะคะเพราะว่าการคูณเขียนได้3แบบ4แบบด้วยกัน3คูณ y ก็เป็นการคูณ3วงเล็บ y ก็เป็นการคูณ3 dot y ก็เป็นการคูณหรือจะเขียน3ชน y แบบนี้ก็เป็นการคูณเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นการคูณเขียนได้ทั้งหมด4รูปแบบด้วยกันนะคะ ดังนั้นครูขออนุญาตเขียนเป็น 3y นะคะ3คูณ y หรือ3เท่าของ y เท่ากับลบ9 3คูณอะไรได้9คะ3คูณ3ได้9แต่เราต้องการลบอีกแสดงว่า y ของเราต้องเป็นลบ3นั่นเอง แทนค่าดูซิว่าจริงหรือเปล่า3คูณกับลบ3ได้ลบ9จริงไหมนะคะ3คูณลบ3ได้ลบ9นะคะเท่ากับลบ9เป็นสมการที่เป็นจริงเมื่อเป็นสมการที่เป็นจริงแสดงว่าคำตอบของสมการนี้ก็คือลบ3นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่5ผลบวกของ y กับ3เท่าของ y เท่ากับ20นะคะผลบวกเขียนบวกก่อน ของอะไรของ y กับ3เท่าของ y เท่ากับ20นะคะ y บวก 3y เท่ากับ20นะคะหรือใครจะเขียน 4y เท่ากับ20เลยได้ไหมคะ ได้เพราะ y บวก 3y ก็จะเป็น 4y นะคะแต่อันนี้เราเขียนไว้คงตามความสัมพันธ์ของโจทย์ก่อน เมื่อแทน y ด้วยอะไรถึงจะได้20นะคะตัวนี้เขียนวงเล็บไว้ เขาก็คือ 4y เท่ากับ20นั่นเอง4คูณอะไรได้20คะ4คูณ5ได้20ดังนั้น y ของเราน่าจะเป็น5นะคะแทนค่าดูก็จะได้เป็นอะไรคะ5บวกกับ3คูณ5เท่ากับ20จริงไหม 5บวก3คูณ5ได้15เท่ากับ20ซ้ายเป็น20ขวาเป็น20ก็เป็นสมการที่เป็น จริง เมื่อเป็นจริงแสดงว่าคำตอบของสมการข้อนี้คือ5นั่นเอง เขียนให้ชัดขึ้นนิดนึง ต่อไปข้อที่6นะคะ จำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วย5แล้วผลหารเท่ากับ20นะคะข้อนี้มีตัวแปรให้เราหรือยังคะ ยังไม่มีนะคะดังนั้นเราต้องมากำหนดตัวแปรนะคะเพื่อที่จะแทนจำนวนจำนวนหนึ่งของเรานะคะ เมื่อกี้มี x มี y แล้วนะคะใช้ตัวอื่นดูบ้างนะคะเป็น a เป็น b เป็น c เป็น m เป็น n ได้หมดนะคะอันนี้ ให้คุณครูขอเลือกใช้ a ละกันนะคะ ให้ a แทนจำนวนจำนวนหนึ่ง จากความสัมพันธ์เขียนเป็นสมการจำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วย5แสดงว่า a ของเรานะคะ นักเรียนจะเขียนเป็นลักษณะการหาร แบบนี้หรือจะเขียนเป็น a ส่วน5แบบนี้ก็ได้นะคะความหมายเดียวกันเครื่องหมายส่วนก็คือเครื่องหมายหารแล้วผลหารเท่ากับ20นะคะ อะไรเอ่ยหาร5แล้วได้20แสดงว่า a ต้องเยอะกว่า5อยู่20เท่านะคะดังนั้นก็เท่ากับ5คูณ20 5คูณ20ได้100นะคะตอนนี้เราก็จะแทน a ด้วย100ดูซิ ว่าจะได้ เป็นสมการที่เป็นจริงไหมนะคะ a ก็แทนด้วย100หารด้วย5เท่ากับ20ไหมคะ5 2เป็น10 5 0เป็น0การหารหารจากหน้าไปหลังนะคะการคูณคูณจากหลังไปหน้า20เท่ากับ20ก็เป็นสมการที่เป็นจริงเมื่อเป็นสมการที่เป็นจริงคำตอบของสมการก็คือ100นั่นเองนะคะจำนวนจำนวนหนึ่งของเราก็คือ100ข้อที่7 2เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับอีก3มีค่าเท่ากับ33นะคะไม่มีตัวแปรอีกแล้วมีจำนวนจำนวนหนึ่ง นักเรียนจะเลือกเป็นตัวไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้ใช้อะไรดีคะ ลองใช้ y ดูเนาะ ให้ y แทนจำนวนจำนวนหนึ่งที่โจทย์ต้องการรู้นะคะ จากความสัมพันธ์2เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง2เท่าของก็คือ2คูณ นั่นเอง2เท่าของ y กับอีกแสดงว่าเป็นการบวก อีก3เท่ากับ33นะคะอันนี้2คูณกับอะไรเนาะ แล้วบวกกับ3ได้33วิธีคิดนะคะ3มีแล้ว3นี้มีแล้วต้องการอีกเท่าไหร่คะ ต้องการตรงนี้อีก30นะคะ2คูณกับอะไรได้30 15นะคะดังนั้นเมื่อแทน y เท่ากับ15ดูซิว่าจะเป็นจริงไหม2คูณ15บวกกับอีก3เท่ากับ33จริงไหมนะคะ2คูณ15ได้30บวกกับ3ได้33ไหมคะได้33ซึ่งเท่ากับ33ทางขวาพอดี สมการตัวนี้ก็จะเป็นสมการที่เป็น จริง ดังนั้นคำตอบของสมการข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่คะ15นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่8นะคะครึ่งหนึ่งของจำนวนจำนวนหนึ่งน้อยกว่า22อยู่14ครึ่งหนึ่งของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่มีตัวแปรอีกแล้วกำหนดให้เขาเป็นตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณครูให้เป็น y เหมือนเดิมเนาะ ครึ่งหนึ่งของจำนวนจำนวนหนึ่ง น้อยกว่า22แสดงว่า22จะมากกว่าตัวนี้ขึ้น22ตั้งเลย นะคะ22มากกว่า ครึ่งหนึ่งก็คือ1/2ของ y อยู่14ก็คือ14นั่นเอง22ลบ1/2 y เท่ากับ14นะคะแล้ว y ของเราจะเป็นเท่าไหร่ วิธีคิด หนูก็มาดูตรงนี้นะคะ22ลบอะไรได้14คะ22ลบออก เท่าไหร่คะ8ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย1/2 y ต้องเป็น8ใช่ไหมคะแต่8เนี้ย เกิดจากการหาร2แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ค่า y จริงๆเขาจะต้องคูณอีก2นะคะดังนั้นค่าที่ได้ y ของเราน่าจะต้องเป็น16เพราะ16หาร2จึงจะเป็น8ดังนั้นแทนค่า y เท่ากับ16ดูซิว่าจริงไหม นะคะ22ลบ1/2คูณกับ16เท่ากับ14จริงไหมนะคะ ตัวนี้ 1ส่วน2คูณ16ก็เหมือนกับ16หารด้วย2 2 1เป็น2 2 8 16นะคะ22ลบออก8เหลือ14จริงไหมคะ จริงนะคะ ดังนั้น14เท่ากับ14เป็นสมการที่เป็นจริงคำตอบของสมการของเราก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น16นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากความรู้เกี่ยวกับการเขียน สมการแสดงความสัมพันธ์แล้วก็ใช้วิธีการลองแทนค่าตัวแปรไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานสำหรับการไปวิเคราะห์โจทย์แล้วก็เขียนความสัมพันธ์เป็นสมการและแก้สมการต่อไปนะคะใครที่ยังไม่เข้าใจก็ทบทวนให้เข้าใจเพราะจะเป็นฐานที่จะเอาไปใช้ต่อนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะแบ่งปัน ความรู้คณิตศาสตร์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องครูตู่ math ค่ะ วันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ